นะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ น่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็มาทำกับอาชีพที่ถูกลืมนะครับ แต่ถ้าวอนี่น่าจะเป็นอาชีพที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือแอดนะครับ ถ้าไปวอนะ แต่ถ้าไปพวกล่าบอสล่าอะไรนี่น่าจะเป็นอาชีพที่ถูกลืมนะครับ <coughs> ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ เพราะว่าปรับใหม่แล้วนะครับ มันมี skill ปรับใหม่ที่แบบโคตรเวอร์ผมบอกเลยว่าแรงมากผมบอกไนคีนี่อายเลยนะครับ นะผมบอกเลยว่าไนคีนี่อายเลย แรงจัดๆ <coughs> โอเคครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับว่าเขาไออัปเดตอะไรบ้างนะครับ ใครที่มี ไอ ดี ไม่ได้เล่นก็ทักไปขายในเพจได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ หรือจะซื้อ ไอ ดี ก็ไปดูในเพจได้นะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ skill ที่ปรับใหม่ นี่เลย ไม่ใช่ปรับใหม่ดิเพิ่มขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนไม่มีนะครับ มันเพิ่มขึ้นมานานแล้วนะครับ skill นี้แต่ก่อนอ่ะ มันต้องเลือดประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันถึงจะกดใช้ได้นะครับ แต่ปัจจุบันกดใช้ได้เลยนะครับ มันจะกดใช้ไม่ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าเรา ถ้าเรายืนอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย ถ้าเรากดปุ๊บ เห็นไหม มันต้องวิ่งไปหาศัตรู คล้ายๆกับขวดพิษ เห็นไหม คล้ายๆกับขวดพิษนะครับ คุณสมบัติคล้ายๆกับขวดกับขวดปลาพิษเลยนะครับ แต่จะแรงกว่า โอ้ น่าจะ สามสี่ เท่านะ โอเค ก็จะ <coughs> ต่อเลยนะครับ เอาแบบ เอาแบบไวๆเลยนะครับ status ก็อัพตามนี้นะครับ ทำ เอ จี ไอ ให้มาได้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ดันฟรีให้มาได้สัก หกร้อย แล้วกัน จะได้ยืนบอสนานหน่อยนะครับ strength นำนะครับ แล้วก็มาลง luck luck ผมโคตรเยอะนะครับ ดูคิผม สองร้อยหกสิบเจ็ด ทำไมคิถึงเยอะ เพราะว่าเราใส่กาต้านะครับ กาต้ามันจะเมื่อเราใส่กาต้าคิ มันจะคูณสองนะครับ ถ้าเราถ้าผมเปลี่ยนกาต้าไปเป็นมีดมันก็เป็นร้อย ร้อยกว่าเองคินะครับ ที่เหลือก็ลงวิทนะครับ ของสวมใส่เพื่อนๆไม่ต้องใส่เหมือนผมก็ได้นะครับ อันนี้คือผมเล่น เซต ซี อาร์ เอส นะครับ นี่มันจะ combo กับ กาต้าถ้าเราอัพสุดนะครับ มันเป็น skill ซี อาร์ เอส แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้องมี rune นะครับ skill นี้นะครับ อ่า skill นี้ อ่า มันจะแรงขึ้นนะครับ เมื่อเราโจมตีปกตินะ มันจะออกเลย ถ้าเรามี rune นะ แต่ถ้าใครไม่มี rune ก็ไม่ ไม่ต้องไอ้ไอ้นี่ก็ได้ ไม่ต้องไอ ใส่เหมือนผมก็ได้ เสื้อก็ใส่เป็น ทุกอย่างใส่เหมือนผมหมดยกเว้นในเสื้อคลุม ใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีไอ อ่าเสื้อคลุมใส่ตัวนี้นะครับ เป็นสายคินะครับ แต่ถ้าใครมีรูนครบก็ใส่เหมือนผมเลย <coughs> มาดูรูนกันนะครับ รูนเท่าแบบ ครบๆเลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่มีงบพอ หรือ รูนน้อยอย่างเงี้ย ก็ทำรูนนี้ขึ้นมาก่อน ไหนอ่ะอ่า นี่รูนนี้ขึ้นมาก่อน แถวบนนะครับทำให้คีแรงขึ้นนะครับ หาแถวบนให้ไม่ได้เยอะๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใช้ skill ซี อาร์ เอส เมื่อเราโจมตีปกติ มันจะเกิด skill ซี อาร์ เอส ขึ้นมา <coughs> skill ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ skill นี้ อ่า skill นี้มันจะ มันจะขึ้นมันจะออกมาเองนะครับ เราไม่ต้องไปกดใช้นะครับ ตี auto ก็ออกมาเองนะครับทำยังไงนะครับ <coughs> ต้องมี rune ตัวนี้แถวสามนะครับ ต้องหาให้ได้แถวสาม อีกเม็ดหนึ่ง rune อันนี้แถวสามเหมือนกัน อ่า มันจะได้ combo กัน ต้องมีสองเม็ดแถวสามนะครับ มันถึงจะ combo มันถึงจะออกนะครับ นะ ถ้าใครมีสอง rune นี้ก็เล่นได้เลยนะครับ ซี อาร์ เอส Auto เมื่อเราโจมตีปกติมันจะออกเลยนะครับ แถวสามทั้งคู่นะครับ โอโอกาสออกโอโอกาสออกก็น่าจะประมาณหกนะ ต่อไปเป็น rune อันนี้นะครับ แถวสาม นะครับ อันนี้เมื่อเราระเบิดปุ๊บ วิญญาณก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ rune นี้ดีแถวสามนะครับ ต่อไปก็ rune ทั่วไปนะครับ มันไม่ค่อยจำเป็น ผมก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ พวกเนี้ยเพื่อนๆก็แคปเอาเลยนะครับ เนี่ยผมใส่ไปทั่วไป ไอ้ที่จำเป็นมันมีแค่สามอันนี้นะครับ สำหรับแอดคิล่าบอสนะ ต่อไปการ์ดบอสอ่ะผมก็ใส่แบบธรรมดาทั่วไปนะครับการ์ดบอส เสื้ออันนี้ต้องเปลี่ยนนะ เสื้ออันนี้ต้องเปลี่ยน เสื้อใส่เป็นไอ ของอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยใส่ไปของตัวนี้ก็ได้ อ่าเราจะได้ตี มินิกับบอสแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราไม่ได้จำเป็น เพราะว่าเรา เจาะเกราะเรามันเยอะอยู่แล้ว ทำไมผมถึงใช้เจาะเกราะ เพราะว่าโทษนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมี skill ซี อาร์ เอส Auto ออกมา แล้วก็ skill Sonic Bow Auto อันนี้ไม่ต้องใช้ rune นะครับ ไม่ต้องใช้ rune เลยนะครับ อ่ะ พาไปดู skill ต่อแล้วกัน อ่ะ อัพแบบผมเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือ standard ของกาตาเลยนะครับ ต้องอัพแบบผมเลย นะครับ หรือเพื่อนๆ อัพแบบอื่นก็ได้ ถ้าคิดว่ามันแรงนะ อ่า อันนี้ก็อัพเลยนะครับ มันมันปรับมาใหม่อีก skill หนึ่งก็เป็น Sonic Bow แต่มันนานแล้วนะครับ คือเราเมื่อเราตี auto มันจะมีโอกาสออกมันจะมีโอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Sonic Bow เมื่อเราโจมตีปกตินะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะออก Sonic Bow นะครับ ก็อัพ สิบห้า เต็มแล้วก็ skill นี้อีก ห้า skill นี้ต้องอัพให้ สิบ นะครับ ผมบอกเลยว่าแรงมากๆ skill เนี้ย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ต่อไปไปคลาสสาม คลาส คลาสสอง เออ คลาสสอง ก็อัพตามผมเลยนะครับ อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย อย่าลืมติ๊กถูกนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกเราจะได้ เอ ที เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องติ๊กถูกด้วย อ่า อันนี้คือสำหรับใครที่ไม่มี rune ที่ผมบอก สอง เม็ด ไม่ต้องอัพ skill นี้กับ skill นี้ไม่ต้องอัพนะครับ สอง skill นี้ไม่ต้องอัพนะ ไปอัพอันอื่นดีกว่า อัพอันนี้ก็ได้ หรือจะอัพอันนี้ก็ได้ หรือจะอัพอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ออกให้เพื่อนๆนะ ถ้ามันไม่ไว้ combo สอง สอง rune ที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปอ่ะ อันนี้ อันนี้ที่ผมอัพนี่คือผม rune ครบนะครับ อ่ะ มาทดสอบกัน อ่ะ อันนี้คือผมจะตีธรรมดา อยู่ สาม เอ็ม ห้า ข้างละ สาม เอ็ม ห้า ก็ เจ็ด เอ็ม เพื่อนๆดู skill ซี อาร์ เอส ผม ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ถ้า Sonic Bow อ่ะ สิบสาม เอ็ม ซี อาร์ เอส ห้าสิบเจ็ด เอ็ม อ่ะ โคตรโหด ต่อไป buff รวมปุ๊บ ปาขวดพิษ ข้างละ ห้าจุดห้าจุดเจ็ด เอ็ม ก็ประมาณ ก็ประมาณ สิบ เอ็ม damage นะ ซี อาร์ เอส อยู่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เอ็ม ซี อาร์ เอส นะครับ Sonic Bow ยี่สิบสอง เอ็ม เห็นไหม Sonic Bow ยี่สิบสอง เอ็ม C ซี อาร์ เอส เก้าสิบเอ็ด เอ็ม อ่ะ ต่อไปเป็นมาดู skill ใหม่เรา เพื่อนๆลองเดา เพื่อนๆคิดว่าเท่าไหร่ buff รวม มาดู skill ใหม่ ปล่อยกรงเล็บ ปุ๊บ โจมตี สิบห้า เอ็ม เย็ดเค สามสิบ เอ็ม ข้างละ สิบห้า เอ็ม ซี อาร์ เอส เท่าไหร่ ร้อย ร้อย เอ็ม ซี อาร์ เอส ร้อย เอ็ม Sonic Bow ยี่สิบสี่ เอ็ม แต่อยู่ได้แค่ สิบสอง วิเองนะครับ แต่มันก็ cooldown ไวนะครับ cooldown ไวนะครับ เห็นไหม เกือบ สิบหก เอ็ม อ่ะ สาม เพราะว่าข้างละ สิบห้า เอ็ม ใช่ไหม สองข้างก็ สามสิบ เอ็ม อ่ะ เพื่อนๆลองคิดดู สามสิบ เอ็ม อ่ะ เย็ดเค <coughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ย ขวดพิษเอาออก เราจะกดขวดพิษกับอันนี้ซ้ำกันไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู ปล่อยขวดพิษไปปุ๊บ แล้วก็กรงเล็บขูด เท่าเดิม เห็นไหม สิบห้าจุดเก้า เอ็ม เท่าเดิมนะครับ ไม่มีประโยชน์ เสีย เสียอันนี้เฉยๆ เสียขวดพิษเปล่าๆเฉยๆนะครับ นี่ ขวดพิษเราปิดตำนาน <laughs> ปิดตำนานแล้วนะครับ ขวดพิษผม โอ้โห ขวดพิษปิดตำนานไปแล้ว อ่า ขวดพิษปิดตำนานไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีแบบมินิให้ทดสอบไหมอ่ะ ผมอยากลองล่ามินิดู ปิดตำนานแล้วนะครับ แอดขวดพิษ เป็นแอดกรงเล็บ <laughs> โอ้โห damage มันมันโหดมากอ่ะ สุดไหม ปาขวดพิษแค่ข้างละ ห้า เอ็ม สองข้างก็ สิบ เอ็ม แต่กรงเล็บผมอ่ะ ข้างละ สิบห้า เอ็ม อ่ะ สองข้างก็ สามสิบ เอ็ม อ่ะ เพื่อนคิดดู สามสิบ เอ็ม อ่ะ แอดมันตีสองข้างนะครับ มันก็เป็น สามสิบ เอ็ม โอ้โห อย่างโหด เพื่อนๆดู เมื่อเรากดใช้นะครับ เราจะได้พิษเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงของพิษเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆก็เกือบ สองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โห สุดจัดประหลาดบอกผมบอกเลย โคตรโหด ผมไม่ค่อยเจอนะนะ คนล่ามินิดีมากเลย ไม่เป็นไร ผมขี้เกียจหานะ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ กับแอดปรับใหม่นะครับ อัปเกรดใหม่นะ ผมบอกเลยว่ามันแรงสุด เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ